ต่อไปจะเป็นการค้นหาเอกสารตรวจรับนะคะ การเข้ามาค้นหาเอกสารตรวจรับนะคะ ก็เข้าไปที่แบบฟอร์มบล01เหมือนเดิมนะคะ เลือกตรวจรับ เข้าแบบฟอร์มบล01แล้วเราก็กดไปที่แถบค้นหา เราหน้าจอก็จะแสดงหน้าจอค้นหาตรวจรับพัสดุบล01อย่างนี้นะคะ ก็การค้นหาก็จะมี2แบบเหมือนเดิม ก็คือค้นหาตามเลขที่เอกสาร 61 นะคะ หรือว่าค้นหาตามเงื่อนไขอื่น ก็คือวันที่บันทึกรายการนะคะ อย่างตัวอย่างเลือกค้นหาตามเลขที่เอกสารนะคะ เราก็ระบุเลขที่ใบรับพัสดุคือเลข 61 ที่เราทำการตรวจรับไปนะคะ จากนั้นกดเริ่มค้นหา ระบบก็จะแสดงรายละเอียดของ เลขที่เอกสารใบรับพัสดุนะคะ ว่ามีเลขที่อะไร วันที่เอกสาร วันที่ผ่านรายการนะคะ รวมไปถึงเลข PO นะคะ เลขที่ใบสั่งซื้อสัญญา ชื่อผู้ขาย แล้วก็วันที่บันทึกนะคะ กรณีที่มีเลขที่ใบยกเลิก ก็คือมีการยกเลิกตรวจรับนะคะ ระบบก็จะแสดงเลขที่ยกเลิกตรวจรับให้ตรงนี้นะคะ เราสามารถกดเลือกแสดงเอกสารได้นะคะ อันนี้ระบบก็เข้ามาสู่หน้าแสดงเอกสารเลขที่ตรวจรับมาสักครู่นี้นะคะ โดยเรากดแสดงข้อมูลทั่วไปเพื่อดูรายละเอียดของ PO ได้นะคะ หรือว่ากดแถบรายการรับพัสดุนะคะ ระบบก็จะแสดงรายละเอียดที่เราตรวจรับมานะคะ จะเห็นว่ามีการยกเลิกตรวจรับนะคะ โดยเราสามารถคลิกเข้าไปที่เลขที่ใบยกเลิกได้เลยนะคะ เพื่อเข้าไปดูเอกสารใบยกเลิกนะคะ อันนี้เป็นกรณีที่ค้นหาตามเงื่อนไขอื่นนะคะ ก็คือพอเราเข้าไปที่แบบฟอร์มบล01นะคะ เป็นการตรวจรับพัสดุ เรามาเลือกค้นหา แล้วก็เลือกแถบค้นหาตามเงื่อนไขอื่นนะคะ อันนี้ระบบก็จะให้ระบุเป็นวันที่บันทึกรายการนะคะเราก็เลือกสามารถเลือกเป็นช่วงได้นะคะ อย่างตัวอย่างเลือกวันที่ 22 ตุลานะคะ กดค้นหา ระบบก็จะแสดงว่า มีรายการไหนบ้างที่ทำการตรวจรับภายในวันที่ 22 นะคะ ระบบเราก็สามารถที่จะเลือกแสดงเอกสารตามที่เราต้องการได้นะคะ